มื้อนี้พี่แดงจะพามาเพาะผักใส่ตะกร้าพลาสติกจ้า
พี่แดงตัดเสือกเป็นสองเส้นใส่ความยาวว่าหนึ่งพอดีจ้า แล้วก็
พับครึ่งให้เป็นสี่เส้น แล้วก็ขมวดตรงพับครึ่งให้เป็นแนวห้อยจ้า
มันก็จะได้สี่เส้นลงมาแบบนี้เนาะจ้า
กะระยะผูกให้เท่าเท่ากันสี่เส้นจ้า
นี่จ้ะ ก็เก็บปลายมันก่อนเนาะจ้าบ่ให้ปลายมันนั่น พี่น้องถ้าอยากผูกให้มันทอๆกันเนาะจ้า เอาปากกาจุดไว้แบบนี้เนาะจ้านี่ ด้วยกันจ้าแบบนี้ มันก็จะเป็นตะกร้าแบบนี้จ้ะตะกร้าหอยงามๆแบบนี้จ้ะ เอาไปเพาะผักหรือว่าปลูกผักได้จ้ะ
ถ้าเพาะต้นอ่อนพี่แดงใส่ดินถุงคอมพอสเด้อจ้า
ผสมเพอไหลไปหน่อยนึงจ้ะบ่ว่า นี่จ้ะผสมไป ให้มันมีอากาศในดินนะจ้ะ อันนี้พี่แดงมีเมล็ดแรดดิชจ้ะ เมล็ดแรดดิชที่ซื้อมามันจะเป็นแบบนี้เนาะจ้านี่ ปลูกต้นอ่อนเฮ็ดง่ายๆเลยจ้าเอาห้อยเมล็ดไปเลย จ้าในในผักกาดหินบ้านเฮาน่ะจ้ะ นี่จ้ะ เมล็ดถั่วลันเตาเนาะจ้าแช่ไว้แล้วคืนหนึ่งนะจ้านี่ ปิดไว้เพิ่มความอุ่นให้เมล็ดมันงอกเร็วจ้ะ นี่ อย่างก็เอาผ้าปิดไว้แบบนี้จ้ะ ผักที่พี่แดงเพาะไว้จ้ะ ใหญ่พอตัดแล้วจ้ะต้นอ่อนจ้ะ ต้นหอมก็กำลังใหญ่จ้ะถ้าจะกินก็ใส่ใบมันตัดตัดใบมันไปใส่แล้วมันก็งอกมาใหม่จ้ะ ไปจ้ะ หดข้างในแบบนี้เด้อจ้ะนี่บ่ให้มันแบบว่าบ่ให้ใบมันซ้ำนะจ้ะ แบบนี้จ้ะจะหดตรงกลางก็แหวกออกนิดนึงแล้วก็ใส่น้ำลงไปข้างในอ่ะจ้ะ ถ้าผูกใบแล้วใบมันจะซ้ำเพราะว่าอากาศหนาวจ้ะ น้องเวลาหดน้ำก็เทน้ำลงไปในถาดแบบนี้จ้ะ สองสามมื้อมาหดเที่ยนึงก็ได้จ้ะ เพาะต้นอ่อนไว้กินหน้าหนาวจ้ะพี่น้อง หาเลือกเมล็ดต้นอ่อนที่เฮามักกินมาเพาะจ้ะ แล้วก็ถ้ามันหนาวจัดๆเป็นน้ำแข็งก็หาผ้ามาคลุมเอาจ้ะนี่ เพาะต้นอ่อนนี่เฮ็ดง่ายจ้ะ ประมาณอาทิตย์กว่าๆเกือบสองอาทิตย์ ก็ตัดกินได้เลยจ้ะ ลองเฮ็ดกันเบิ่งจ้า ถ้าไผบ่มักแบบห้อยก็ก็หาชั้นวางเอาจ้ะ นี่จ้ะ หาชั้นวางแล้วก็ใส่กล่องพลาสติก เพาะแบบนี้ก็ง่ายดีคือกันจ้า นี่ พี่น้องเบิ่งต้นแรดดิชจ้า สดๆอ่อนๆเลยจ้านี่ นี่จ้ะ จ้า ออกจะออกเผ็ดนิดนึงจ้า นี่ นี่จ้ะ สดๆเลยจ้า